อะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ตอนขาเดินมากูเดินผ่านทีนึงนะอะไร ตัดต้นไม้กันเลยไงน่าจะเคลียร์เคลียร์ใบไม้กันนะฮะ แม่งมีสองที่เลยมันต้องเดินอ้อมออกออกไปตรงนั้นตอนขาเดินมานะรถมาทางโน้นกูต้องเดินแบบ แล้วรถมาจากข้างหลังไงกูกูก็แบบ <laughs> ต้องระวังนะครับเมื่อกี้เพราะว่าแบบกู อ่า กูจะเดินถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นพุ่มเนี่ยกูเดินไปในซอกมันได้แต่ว่าพุ่มนู้นเนี่ยกูเดินไปในซอกไม่ได้ <laughs> นั่นแหละเอ๊ะมึงรีบรีบเคลียร์แบบไว้นะฮะมันไม่มันไม่ค่อยปลอดภัยตรงนี้มันตรงรถตู้จอดเนี่ยถ้าเกิดมึงปล่อยไว้รถตู้จะจอดยังไงวะ อืมโอ้ยชาดำรสเอ่อมะนาวหรืออะไรวะกูกูปกติกูชอบไอ้ lemon tea นะฮะปกติกูชอบดื่มรสนี้แหละแต่ว่าอ่าเพิ่งจะสังเกตว่าเขาทำขวดขนาด ขนาดเนี้ยขนาด big size ขนาดยี่สิบห้าไม่ใช่นี่นี่น่าจะสามสิบบาทหรือสามสิบห้าวะไม่มั่นใจว่ามันกี่บาทนะฮะแต่นั่นแหละเฮ้ยกูไม่เข้าใจกันนะว่าทำไมขวดขนาดเนี้ยแม่งมีแม่งมีแต่รสน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็รสแล้วก็ขวดสีส้มนะแม่งขวดสีเขียวแม่งไม่มีไซส์แบบนี้กูไม่เข้าใจนะฮะกูอยากอยากให้ขวดสีขวดสีเขียวเอ่อรส original รสต้นตำรับแบบมีขวดมาเริ่มเทิมแบบนี้นะกูได้ซื้อมาดื่มแต่มันไม่มีไงอืมแต่ว่าพอเขาทำรสรสรสนี้มาเป็นขวดใหญ่กูก็ซื้อมาดื่มบ้างนะฮะเท่านั้นแหละ สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่ยี่สิบสามเอ่อยี่สิบสาม มกราคมนะฮะก็เอ่อไม่มีอะไรมากนะฮะนอกจากการที่เดินไปข้างนอกเราเห็นใบไม้เรียงไปตามถนนมากมายขวางทางเดินกูและชาวบ้านทั้งหลายหลายแหล่นะฮะแต่ เขาเขาน่าจะแบบตัดพวกต้นพวกกิ่งไม้ที่แบบโผล่ออกมาข้างบนมั้งไม่รู้เหมือนกันนะฮะบางทีผมบางทีบางทีผมเห็น เห็นรถรถมันตัดกิ่งไม้เนาะฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะผมเคยเห็นตัดอยู่ตอน ตรงหน้าร้านตอนไหนไม่รู้ละต้องนานแล้วแหละแต่ว่าเออ นั่นแหละฮะวันนี้ก็มีใบไม้เกะกะกันเป็นพุ่มไม้มีไม้อะไรกันใหญ่พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ไม่น่าจะอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเอาไว้ตรงนั้นนานๆไม่ได้หรอกนะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นที่จอดรถตู้นะฮะมันขวางไว้แบบนั้นรถตู้เขาก็จอดกันไม่ค่อยได้นะ <laughs> มันเป็นเรื่องจำเป็นนะที่ต้องมีรถตู้นะยิ่งเฉพาะพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะฮะพวกนักศึกษาพวกอะไรเขาก็ต้องกลับบ้านเขาก็เขาก็ต้องนั่งรถตู้กันนะฮะก็ต้องมีรถตู้มาจอดเยอะๆก็ต้องเอาใบไม้ออกไม่งั้นเขาก็จอดกันไม่ได้นะฮะแต่นั่นแหละ <laughs> เออก็ นั่นแหละไอโอชินี่ก็ตื่นไปหมดละก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาแล้ววันนี้ก็ลงมาทำงานแหละก็ต้องไปทำงานเช่นเดิมทำไปก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากวันอื่นนะฮะเมื่อพูดถึงเรื่องการทำงานนะฮะแต่นั่นแหละอืมนี่เดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วเพราะว่า ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวก็ทำทำทำงานต่อไปก่อนนะไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะร้านจะปิดวันไหนนะไม่มันผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาแบบหมายถึงว่าจะ วันย้ายอ่ะมันหลังหลังวันหลังวันผมรับปริญญาแล้วไม่รู้ว่าอีกกี่วันหลังรับปริญญาแต่ผมไม่รู้ว่าร้านเนี่ยมันจะเปิดไปถึงวันไหนนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันก็เดี๋ยวทำเรื่อยๆแหละเออนั่นแหละ แม่งมันมันก็แปลกๆเหมือนกันนะแบบพอพอเข้ามาในห้องแล้วแม่ง แล้วแม่งแม่งชั้นแม่งว่างโล่งโจ้งแบบนี้แม่งแต่มันแปลกๆประหลาดนะเพราะว่าเพราะว่าตั้งแต่ตอนกูเอ่อย้ายไปอยู่ที่นี่แรกกูก็เอาหนังสือขึ้นไปไว้เลยไงมันก็เลยแบบพวกชั้นพวกนี้มันก็เลยมีหนังสืออยู่ตลอดนะฮะพอมาแบบนี้แม่งผ่านไปสองสามปีกูมาอยู่นี่สองสามปีแล้วแล้วแม่งเอ่อ ชั้นแม่งไม่มีเหี้ยอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกแปลกประหลาดอยู่เหมือนกันนะฮะแต่นั่นแหละเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ย้ายออกแล้วก็ไม่ต้องทำความชินกับการชั้นว่างแบบนี้ก็ได้นะฮะแต่นั่นแหละ <laughs> มันเป็นมันเป็นเรื่องแปลกนิดนึงนะมันไม่ชินเลยเข้ามาแบบโอ้ what the fuck happened to this what happened to my where did my book go หนังสือกูไปไหนแต่กูก็รู้แล้วว่าหนังสือไปไหนเพราะกูเป็นคนเอาแพ็คใส่กล่องเองนี่นะ <laughs> แต่นั่นแหละฮะนี่เดี๋ยวกูไปนอนเดี๋ยวจะซับสระผมเลยเฮียนึงหัวเหนียวอยู่ด้วยช่วงนี้อากาศไม่ค่อยหนาวละสระตอนมืดได้แล้วนะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สบายนะฮะแต่มันก็ไม่จะไม่สบายมันก็ไม่สบายอีกอะถ้าเกิดถึงแม้ว่าจะอากาศร้อนจะอากาศหนาวถ้าเกิดมึงเช็ดหัวไม่แห้งแล้วมึงไปนอนนะฮะแต่นั่นแหละฮะกูมีไดร์เป่าผมกูไม่ต้องห่วงนะฮะว่ากูจะต้องมีปัญหากับเรื่องแบบนี้นะแต่นั่นแหละ ไปนอนเลยฮะถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับอุ้ย